มีจดหมายจากเชิดถึงกรุงเทพตามอีทฉัตรชัยให้มาช่วยหาวิธีกำจัดเจ้ามฤตยูเขี้ยวตัน เนื่องจาก เมื่อแรกพอเชิดได้รับคำร้องว่า มีหมูป่าอาละวาดที่มายอ และเขาไปจัดการปรากฏว่าปืนลูกซองยิงชนิดเห็นชัดๆว่าไม่พลาดเป้าแต่มันยิงไม่เข้าเพราะไม่มีรอยเลือดให้เห็นและนั่นส่งให้เชิดวิ่งขึ้นต้นไม้หนีเขี้ยวมันแทบไม่ทัน อาถรรพ์ป่าและประสบการณ์ลุยดงพงไพรในชีวิตจริงของพนมเทียนชุดจับตาย ช้องหมูมฤตยูเขี้ยวตัน บทสอง อีกสองวันต่อมาผมก็ได้พบกับเชิดวรชาติในโกดังด่านศุลกากรอันเป็นนิวาสถานวิมานพักอาศัยของเขาซึ่งเชิดยึดครองสถานที่อันเหมาะเจาะสำหรับจะเป็นที่อยู่ของชายโสดแห่งนี้มานานแล้ว ชื่อมันเป็นโกดังก็จริงแต่ก็ไม่ได้เก็บสัมภาระพัสดุอะไรทั้งสิ้นสภาพของมันเป็นเหมือนศาลาที่ยื่นลงไปในแม่น้ำโดยมีสะพานไม้ขนาดใหญ่ทอดยาวเหยียดมาแบ่งกั้นเป็นห้องกว้างๆไว้ห้องหนึ่งนอกเหนือจากบริเวณพื้นโกดังราบโล่งที่มีลักษณะเป็นท่าเทียบจอดเรือไปในตัว ซึ่งลักษณะของโกดังด่านศุลกากรปัตตานีในยุคนั้น ก็ได้บรรยายลักษณะของมันไว้โดยละเอียดแล้วในพฤติการตอนไอ้ดำมหาการและไอ้ลายที่บางลางซึ่งเขียนเล่าให้ฟังมาก่อนหน้านี้นานแล้ว เราพบกันตามลำพังภายหลังจากบรรดาเพื่อนๆศุลกากรทั้งหลายที่มักจะอาศัยห้องที่นอนของเขาแทนสโมสรจับกลุ่มคุยหรือเล่นไพ่กันเป็นประจำได้พากันกลับออกไปหมดแล้วขณะนั้นเป็นเวลาเย็นมากแล้ว ผมเองก็เพิ่งลงจากรถด่วน จับรถแท็กซี่ตรงรี่จากอำเภอโคกโพให้มาส่งหน้าด่านเมื่อหยกหยกนี่เองยังไม่ทันจะแวะเอาข้าวของไปเก็บที่เรือนแถวที่พักของพี่ชายเลยก็ตรงเลี้ยวมาที่โกดังด่านก่อนเพราะระหว่างเรือนพักของพนักงานศุลกากรกับโกดังด่านก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมากนัก ยุคดังกล่าวนี้ผมมีความคล่องตัวอย่างมากที่จะตัดสินใจไปไหนเมื่อไหร่ก็ได้ในทันทีจากที่พักในกรุงเทพโดยมีกระเป๋าหรือย่ามใส่เสื้อผ้าเพียงสองสามชุดพิมพ์ดีดเครื่องที่กำลังใช้พิมพ์เรื่องราวนี้อยู่นั่นแหละ หนึ่งเครื่องบรรจุในกระเป๋าหิ้วแบบ portable ของมัน ผมใช้เครื่องพิมพ์ดีดประวัติศาสตร์เก่าแก่เครื่องนี้มาตลอดมีเครื่องอื่นอีกหลายเครื่องก็ไม่ถูกมือเลย ปืนยาวลูกซองหรือไรเฟิลสุดแล้วแต่ความเหมาะสมของสถานที่จะไปพร้อมปืนสั้นขนาดจุดสามแปดสเปรย์ ลำกล้องสี่นิ้วแบบ police positive กระจอกกระจอกอีกกระบอกหนึ่งผมก็สามารถระเหตุระเหินไปได้ทั่วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านอย่างคนไม่มีพันธะหรือภาระอะไรทั้งสิ้น สมัยนั้นเขียนนวนิยายให้สำนักพิมพ์เพลินจิตเพียงเรื่องเดียวและมีต้นฉบับส่งไว้ล่วงหน้ามากพอที่จะหยุดส่งเป็นเดือนก็ยังไหว มันช่างเป็นยุคที่แสนจะฟรีสนุกสนานสำราญใจในการเที่ยวอย่างหัวหกก้นฟิตเอาเสียจริงๆขณะนั้นเชิดกำลังนุ่งผ้าขาวม้าตัวเดียวเตรียมจะลงไปอาบน้ำที่ท่าร่างสูงโย่งอุดมไปด้วยขนของเขาชะงักกึกอยู่ตรงหน้าประตูห้องเมื่อผมถามว่า นายแน่ใจเหรอว่านายยิงถูกมันน่ะ ห่างแค่สิบกว่าวาทำไมจะยิงไม่ถูกเขาตอบด้วยสีหน้าตายเย็นกระด้างอันเป็นลักษณะประจำตัวคาบบุหรี่ปล่อยเถ้ายาวเฟ้ยโดยไม่เขี่ยและดูเหมือนจะเลิกล้มความตั้งใจจะเดินลงไปที่ท่าน้ำเมื่อผมเริ่มต้นถามในเรื่องนี้กลับเข้ามาเปิดลิ้นชักโต๊ะเก่าๆขนาดใหญ่ซึ่งใช้เป็นโต๊ะสารพัดประโยชน์ภายในห้องหยิบเอาอะไรชนิดหนึ่งโยนมาหมุนติ้วอยู่บนพื้นโต๊ะตรงหน้าผมพอหยิบขึ้นมาก็พบว่ามันเป็นปลอกของกระสุนลูกซองของอีเล่แบบกลางเปร แต่ไหนแต่ไรมาแล้วเชิดเป็นคนชอบเก็บปลอกกระสุนลูกซองที่เขายิงไว้ทุกปลอกไม่ว่าจะยิงอะไรอาการของเขาบอกให้ผมทราบชัดว่า เขายิงมันด้วยกระสุนนัดนั้นนั่นแหละ เมื่อเอาขึ้นมาพิจารณาอย่างใกล้ชิดผมก็พอจะทราบว่ามันเป็นกระสุนที่ใหม่พอใช้ไม่ถึงกับเก่าเก็บจนเกินไปนักจานท้ายกระสุนที่มีรอยเจาะของเข็มแทงชนวนยังเหลืองอร่ามและการเผาไหม้ของดินปืนในปลอกหมดจดดีไม่เหลือกากติดค้างไว้ ตอนยิงออกไปมันไม่ได้ทรุดหรือว่าเป๋ไปบ้างเลยเหรอเชิดสั่นหัว หมายิกมันออกมาจากพงทึบ มันกำลังนอนอยู่ในปลักมันออกมาทางด้านเราพอดีหันหน้าไปทางควนพอเราซัดโครมเข้าไปสาว่าเข้าช่วงขาหน้าพอดีขนยังหลุดกระจุยตกอยู่เลยมันแว้งตัวหันหน้ามาทางเราและก็ห่อจีเข้าใส่เลยไม่ทันจะหักลำเปลี่ยนลูกโชคดีที่อยู่ใกล้ต้นยางเพ่นขึ้นไปเกือบไม่ทัน ชิหมีขาดไปทั้งพวงแล้ว เชิดพูดสำเนียงกรุงเทพแต่ใช้ศัพท์แสงทางปากใต้ล้วนเขาเป็นคนใต้โดยกำเนิดหมายิกก็แปลว่าหมาไล่ ชิหมีก็แปลว่าไม่เช่นนั้นหรือมิฉะนั้นส่วนควรก็หมายถึงเนินนั่นเองเชิดชอบพูดศัพท์ทางใต้ล้วนๆกับผมด้วยสำเนียงภาคกลางเพราะเขารู้ว่าผมลูกที่นี่เหมือนกันเพียงแต่ว่าผมมาโตกรุงเทพและอยู่กรุงเทพเป็นส่วนใหญ่ศัพท์แสงทุกคำรู้หมดแต่พูดใต้ เป็นออกทองแดงให้คนใต้หัวเราะเอาทุกตี คือผมฟังภาษาใต้ออกหมดทุกคำไม่ว่าจะภาคใต้สุดสักแค่ไหนแต่จะให้พูดสำเนียงใต้พูดแล้วเพี้ยนสิ้นดี อ้าวแล้วปืนล่ะ ทิ้งไว้ใต้ต้นไม้นั่นฮิถือปืนอยู่อีกไหวเหรอมันยังมาอ้าปากร้องฮอกฮอกอยู่ใต้ต้นห่างเราแค่ศอกเดียวหมาของน้าเรินก็แล่นเข้ามาปะทะเห็นแวบเดียวเท่านั้นหมาก็ร้องป่าแตกนอนชักไส้ไหลไอ้หมูชักโครกนั่นแล่นเข้าดงไปแล้ว ผมแยกเขี้ยวออกมาอย่างหวาดเสียวตามที่เขาพรรณนามาให้ฟังด้วยประโยคและสำนวนด้วนๆสั้นๆนั้น ตายห่าแล้วเปาะแยะกับน้าเรินตอนนั้นอยู่ที่ไหน ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอมาไม่ทันสองคนนั่นกับไอ้พวกนั้นอยู่คนละฝั่งห้วยเราไม่กล้าลงจากต้นยางกูวกวกจนพวกนั้นมาถึงนั่นแหละตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยหนีหมูขึ้นต้นไม้ครั้งเดียวนี่แหละลูกปืนไม่สาอะไรมันเลย ประโยคหลังเขามีท่าเหมือนจะบ่นกับตัวเองพร้อมกับสั่นหัวดิกๆตรวจดูละเอียดหรือเปล่ามีรอยเลือดบ้างไหม เชิดสั่นหัวอีกหันไปคว้าอีเดี่ยวสตีเว่นคู่ย่าของเขาที่วางพิงอยู่ข้างฝาผนังขึ้นมาหักลำกล้องและยกขึ้นส่องดูในรูลำกล้องอันบางแจ๋วนั้นปากก็บอกว่า มีแต่เลือดหมาที่มันขบไว้เลือดมันไม่มีสักหยดมีแต่ขนตกอยู่กระจุกนึงตรงที่ถูกลูกปืนจะว่าลูกไม่แรงก็ใช่ที่ลูกใหม่ๆแท้ๆนายยิงด้วยลูกอะไร จะลูกอะไรก็ลูกยิงหมูนะสิ เอส จี ใครจะเอาลูกยิงนกไปยิง ตัวมันสักขนาดไหนเห็นถนัดไม่ใช่เหรอ เพิ่งเห็นมันครั้งเดียว ก็แค่ตายแล้วก็ไม่ใหญ่อะไร แต่สูงแค่เด้ พร้อมพูดเขาเอามือแบวัดลงไปที่ขายาวๆของตัวเองโดยอาการที่ไม่ตั้งใจจะบอกให้ทราบชัดถึงขนาดของมันนักแต่ผมรู้สึกว่ามันจะอยู่ในระดับสูงเกินเข่าของคนตัวสูงๆอย่างเขาขึ้นมามากทีเดียวและก็มีอาการไม่สนใจที่จะเล่าแจ้งแถลงไขอะไรให้ละเอียดออกไปเอื้อมมือไปรูดซิปซองบรรจุไรเฟิลของผมที่วางอยู่บนโต๊ะ พอเชิดเห็นพานท้ายของมันที่โผล่แลบออกมาดูผิดแปลกไปกว่าลูกซองบราวนิ่งห้านัดที่ผมเคยใช้อยู่เป็นประจำซึ่งเขาคุ้นตาดีก็ทำหน้าสงสัยรีบรูดซิปเปิดตลอดแล้วคว้าขึ้นมาดูทั้งกระบอกอันโดยล่ะ เขาอุทานออกมาแบบภาษามลายูพื้นเมืองขณะที่ขยับลูกเลื่อนมองลงไปทางช่องคายปลอกกระสุนอย่างตื่นๆเพราะช่องคายปลอกของจุดสามเจ็ดห้ามันทั้งกว้างและทั้งยาวกว่าช่องคายปลอกลูกกรดมอสเบิร์กของเขาหลายเท่าตัว ลากไอ้นี่ลงมาเลยเหรอยังไม่เอี่ยมเลยล่ออะไรมาบ้างแล้วหรือยัง ยัง เพิ่งซื้อไม่กี่วันนี่แหละได้แต่ลองดูกับเป้ากระดาษตั้งศูนย์เท่านั้นแล้วลูกซองห้านัดกระบอกนั้นไปไหนแล้วอยู่ไม่ได้เอามาด้วยเกะกะไหนเอาลูกมาดูหน่อยสิ ผมเปิดซิปย่ามใส่เสื้อผ้าล้วงเอากล่องกระสุนโยนไปให้เขา เชิดรับไว้เปิดออกหยิบกระสุนสินวทิพย์ขึ้นมานัดหนึ่งพลิกดูไปมาแล้วก็เบ้ปากนิดๆจะมาลบกับหมูลากปืนยิงช้างมาเลยหรือเนี่ยอ้าวก็เผื่อเดี๋ยวไว้ก่อนยังไงล่ะเห็นนายยืนยันนักหนานี่ว่ายิงมันไม่เข้า เชิดหัวเราะฮือๆไม่กล่าวอะไรอีกแต่ทดลองยกไรเฟิลขึ้นประทับไหล่ซ้ายแล้วเอื้อมมือซ้ายไขว้มาเปิดปิดบริหารลูกเลื่อน เขาเป็นคนถนัดซ้ายแต่ก็สามารถใช้มือซ้ายเปิดปิดลูกเลื่อนได้ชำนาญดีแม้จะดูเก้งก้างไปบ้างในสายตาของผมแต่มันก็ไม่ได้ช้าไปกว่าคนถนัดขวาที่จะบริหารลูกเลื่อนด้วยมือขวาเลย เขายิงปืนไรเฟิลชนิดลูกเลื่อนด้วยวิธีอธิบายมานี้โดยตลอดทุกป่าไม่ว่าจะเป็นลูกกรดขนาดเล็กหรือกระสุนชนวนกลางซึ่งผมไม่เคยเห็นมีใครเหมือนเลยในวิธียิงและบริหารลูกเลื่อนแบบพิสดารของเขา ระยะเวลาระหว่างนั้นผมได้ซักไซ้เอารายละเอียดจากเขาต่อไปเกี่ยวกับขนาดน้ำหนักตัวของมันและสภาพที่อ้างว่ายิงไม่เข้า จากคำบอกเล่าโดยการคุยกันไปเรื่อยๆของเราคะเนว่าเจ้าหมูร้ายนั่นน่าจะมีน้ำหนักตัวอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัม ซึ่งมันหมายถึงหมูที่ใหญ่มากเป็นพิเศษทีเดียว สำหรับหมูป่าแต่เชิดไม่ได้พูดเน้นถึงความใหญ่โตอะไรของมันนักและไม่เอ่ยถึงลักษณะท่าทีของมันว่าจะเป็นหมูที่น่ากลัวหรือมีอันตรายสักแค่ไหนเขากลับไปแสดงท่างงงันประหลาดใจเรื่องกระสุนของเขาไม่สามารถจะหยุดมันไว้ได้และไม่ปรากฏให้เห็นแม้แต่รอยเลือดณตำแหน่งที่มันถูกยิงหรือตามเส้นทางเพ่นหนีของมัน ภายหลังจากเล่นงานเอาหมาย่ำแย่ไปแล้ว ทีแรกเปาะเยะบอกเราก็ไม่เชื่อว่าจะยิงไม่เข้ามาเจอเข้ากับตัวเองถึงได้รู้สึกลูกสองล่อมันไม่เข้าจริงๆดีแล้วที่นายเอาไอ้บอกนี้ลงมาจะได้ลองกันให้รู้ดีรู้ชั่วออกไป เขาบอกเนิบเนิบดูดบุหรี่จนแก้มตอบ เปาะเยะยิงด้วยลูกอะไรลูกโดดแกอัดเอง แล้วเชิดก็เล่าให้ผมฟังตามคำบอกเล่าของพรานเฒ่าพื้นเมืองอันเป็นมาลายูพื้นที่ในบริเวณป่าแถบนั้นว่าเปาะแยะเดินไปพบมันเข้าพอดีกำลังอยู่ในปลักเล็กๆที่มันลงแช่ตัวอยู่ซึ่งปลักนั้นอยู่ในลำห้วยแห้งอีกทีหนึ่งตัวพรานเฒ่ากำลังเดินลงมาที่ห้วยมันกำลังนอนแช่โคลนพบกันในระยะเพียงเจ็ดแปดวาเท่านั้น เพราะพอลับเนินปลูกใหญ่ก็เห็นกันทันที เปาะเยะยิงในขณะที่มันชันขาหน้าทำท่าจะเพ่นขึ้นหัวกระสุนเชื่อแน่ว่ากระทบสะบักซ้ายของมันอย่างจังที่สุดเพราะแกเห็นมันพังงะไปนิดนึงแล้วแล่นขึ้นไปบนเนินห้วยฝั่งตรงกันข้ามพอวิ่งขึ้นไปได้ครึ่งทางก็หยุดทำตัวโก่งสำรอกเอาน้ำเหลวๆและเศษอาหารออกมาทางปากอยู่สองสามครั้งเสียงหากหากลั่นไปทั้งป่า พอพรานเฒ่าจะยิงซ้ำมันก็เปิดอ้าวขึ้นปากของห้วยด้านตรงข้ามไป เมื่อเปาะแยะเข้าไปตรวจดูตรงตำแหน่งปลักโคลนที่แกยิงไว้ครั้งแรกและตำแหน่งที่มันขึ้นไปโก่งคอสำรอกอยู่ก็ไม่พบว่ามีรอยเลือดอยู่เลยแม้แต่หยดเดียวมีแต่ของเหลวๆที่มันอาเจียนทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้าเท่านั้น พรานเฒ่าพื้นเมืองผู้นั้นได้พยายามติดตามอยู่อีกหลายวันแต่ไม่พบตัวมันเลยและได้นำความไปบอกเล่าให้นเรินอันเป็นนายบ้านของละแวกนั้นได้ทราบถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่พบเห็นนเรินจึงสั่งกำชับไม่ให้พวกลูกบ้านในละแวกนั้นออกตัดยางหรือเดินลึกเข้าไปในป่าบริเวณนั้นชั่วขณะเพราะเกรงจะได้รับอันตรายจากเจ้าหมูสำคัญตัวนั้นและส่งคนให้มาตามเชิดไป ภายหลังจากเชิดไปถึงและได้เกณฑ์พวกมาลายูพื้นเมืองลูกบ้านทั้งหลายในละแวกนั้นให้ไปช่วยไล่บนเนินเขาหลังบ้านตำแหน่งที่พักอาศัยของนาเริน เพียงวันแรกที่เชิดลงมือเท่านั้นก็ปรากฏว่าพบมันเข้าจริงๆโดยหมาไล่ราวของนาเรินค้นพบปลักอีกแห่งของมันแล้วก็ไล่ออกมามีพวกชาวป่าช่วยตีเกราะเคาะไม้โห่ไล่อีกหลายคน มันเพ่นหนีออกมาทางเชิดที่ดักรออยู่พอดีและเกิดการยิงกันขึ้นตรงตำแหน่งที่มันโผล่ออกมานั้นจนเป็นผลให้เชิดต้องเพ่นตะกายพรวดพรวดขึ้นไปบนลำต้นของต้นยางในลักษณะเหมือนคนขึ้นต้นมะพร้าวและหมาไล่ราวของนเรินตัวหนึ่งต้องรับเคราะห์แทนไปอันเนื่องมาจากพุ่งเข้ามาหมายฟัดมันในขณะที่มันอ้าปากแหงนหน้าคำรามและเล่นงานเชิดผู้อยู่สูงกว่าระดับที่มันจะเพ่นขึ้นงับได้เพียงแค่ศอกเดียว และนั่นคือสาเหตุที่เขาจดหมายไปถึงผม ผมสดับฟังตามคำบอกเล่าของเขาและพิเคราะห์ไปอย่างละเอียดที่สุดพรานเฒ่าเปาะเยะแห่งบางลางผมก็รู้จักเพราะเวลาเข้าไปท่องเที่ยวอยู่ในป่าแถบนั้นก็ได้อาศัยแกนั่นแหละเป็นพรานนำทาง ปืนคู่มือของเปาะเยะพรานชาวมาลายูเป็นปืนลูกซองจะยี่ห้ออะไรผมก็ไม่ได้สนใจรู้แต่เพียงมันเป็นแฝดนกนอกเก่าคร่ำแต่ก็ใช้งานได้ผลมาตลอดเพราะแกยิงหมูยิงหมีหรือสารพัดสัตว์ในละแวกนั้นมาเสียนักต่อนักแล้วแกสนิทสนมกับน้าเรินอันเป็นญาติผู้ใหญ่ห่างๆของผมมากยิงอะไรได้ก็นำมาให้น้าเรินอยู่เสมอเพราะมีสัตว์อยู่หลายๆชนิดที่ชาวมุสลิมไม่กินเป็นอาหาร และสำหรับเหตุการณ์ที่ได้รับทราบมานี่ถ้าหากมือขนาดเปาะแยะยิงแล้วยังไม่เข้ามันก็น่าคิดอยู่มากทีเดียวเพราะไม่ใช่มือพรานสมัครเล่นอันอาจจะโกหกไปตามเรื่องซ้ำหนักไปกว่านั้นสหายสนิทของผมคือเชิดวรชาติก็ไปประสบเข้ากับตนเองซ้ำสองเข้าอีก มันก็น่าจะแน่ชัดแล้วว่ากระสุนปืนขนาดลูกซองทำอะไรมันไม่ได้เลย แต่ผมก็ยังไม่ไว้กังขาปืนลูกซองอาจยิงมันไม่อยู่เพราะตัวใหญ่เกินไปแต่ถึงอย่างไรก็จะต้องมีบาดแผลมีรอยเลือดให้เห็นบ้างแต่เชิดยืนยันกับผมตรงกับเหตุการณ์คราวที่เปาะเยะพบมา คือไม่ปรากฏรอยเลือดให้เห็นเลยแม้แต่หยดเดียว มันเป็นเรื่องที่จะต้องคิดหนักแล้วจะว่าทั้งสองคนยิงผิดก็ไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับฝีมือขนาดเปาะเยะและเชิดซึ่งเป็นมือชำนาญในการล่าด้วยกันทั้งคู่ สภาพที่ทั้งสองเผชิญกันมานั้นมันตรงกันหมดคือยิงแล้วไม่ได้เห็นเลือดแม้แต่สักหยด และมันก็เพ่นไปได้อย่างปราดเปรียวตามปกติของมัน ประวัติลึกลงไปกว่านั้นของหมูโทนตัวนี้ก็คือมีคนพบมาเดินท่องเที่ยวอยู่ในป่าละแวกนั้นมาก่อนแล้วประมาณเดือนเศษก่อนที่เปาะเยะไปติดตามยิงสาเหตุก็มาจากที่มันไม่กลัวคนเห็นพวกตัดยางหรือหาของป่าก็ไม่หนีแต่จะเดินลอยชายตามสภาพปกติของมันและถ้าพบกันในระยะใกล้ก็มักจะคุกคามโดยการพุ่งเข้าใส่ทันทีอย่างประสงค์ร้าย ชาวป่าแถบนั้นรอดตัวได้โดยวิธีเดียวกันหมดคือวิ่งหนีขึ้นต้นไม้จำนวนไม่น้อยไปกว่าสองสามคนมาแล้วที่พบเหตุการณ์เช่นนี้เข้า โชคยังดีที่ไม่เคยปรากฏว่ามันจะทำร้ายผู้ใดได้แต่ดำรงตนเป็นนักเลงอันธพาลอยู่ในป่าละแวกนั้นมาตลอดสองเดือนเต็มๆแล้วระยะเวลาที่เปาะเยะยิงมันห่างกันจากเวลาที่เชิดยิงประมาณอาทิตย์เดียวและภายหลังจากที่เชิดเจอเอาเหตุการณ์ตื่นเต้นเกือบได้รับอันตรายไปแล้วนั้นก็เว้นห่างออกมาแค่เก้าวันเท่านั้นเมื่อเทียบกับวันที่ผมเดินทางมาถึงปัตตานีในวันนั้น ไม่น่าเชื่อนะว่าจะยิงไม่เข้า ผมบ่นออกมาเบาๆอย่างรำพึงกับตัวเองภายหลังจากตัดความคิดในเรื่องที่เชิดจะโกหกออกไปเสีย ถึงยิงมันไม่อยู่กับที่ก็น่าจะทะลุเข้าไปฝังบ้างและถ้ากระสุนทะลุหนังเข้าไปมันก็ต้องเลือดออก ไม่มีเลือดหารอยแล้วไม่พบเชิดบอกสั้นๆสั่นหัวอยู่เช่นนั้น แล้วนายคิดไหมว่าทำไมมันถึงยิงไม่เข้า ไม่รู้เหมือนกันหมูทุกตัวที่เรายิงมาแล้วนายก็เห็นตูมสองตูมอย่างมากก็หงายท้องแล้วไม่ว่าจะใหญ่สักแค่ไหน เราก็ยิงหมูกันมามากแล้วนี่เชิดผมว่าจ้องดูสีหน้าตายเรียบเฉยของเขาเหมือนจะค้นหาความจริง บอกมาตามตรงดีกว่าไอ้ตัวนี้ใหญ่สักขนาดไหนใหญ่กว่าที่เราเคยพบกันมามากไหม ก็ไม่ใช่หมูเล็กเขาตอบเลี่ยงๆไปตามนิสัยการจะเค้นหาลักษณะรูปพรรณสันฐานของสัตว์ป่าทุกชนิดจากเชิดนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครจะได้ความจริงที่แน่นอนลงไปนักเพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยจะช่างพูดช่างขยายความและมักจะประมาณการให้คนอื่นฟังในขั้นต่ำอยู่เสมอ อาทิเช่นครั้งหนึ่งเขาไปพบจงอางเข้ากลับมาเล่าให้ฟังพร้อมทั้งยกข้อมือให้ดูว่าตัวแค่นี้พอผมไม่เห็นจริงๆตรงตำแหน่งที่เขายิงกองเอาไว้ก็แทบเป็นลมปรากฏว่าลำตัวของมันขนาดน่องของนักฟุตบอลยาวร่วมสามวาชนิดถ้าฉกช้างก็ทีเดียวสุด ตัวมันผอมๆสูงๆยาวๆนั่นคือสิ่งที่เขาจะขยายความได้มากที่สุดตัวผอมๆสูงๆยาวๆนั่นน่ะความคิดว่าน่าจะเป็นตัวเขาเสียมากกว่าตัวหมูร้ายตัวนั้น ในชีวิตของนายเคยเห็นใครยิงหมูแล้วไม่เข้ามั่งไหมไม่เคยเห็นเคยแต่ได้ยินเขาเล่าว่าก็เพิ่งมาเจอกับตัวเองคราวนี้แหละ ไม่ใช่ไม่เข้าอย่างเดียวมันยังวิ่งเข้าใส่อีกด้วยสิ มันไม่แสดงว่าถูกปืนหรือว่าเจ็บปวดอะไรเลยจนนิดเดียวเหรอ เรารู้แต่ว่าเรายิงไม่ผิดต้นไม้ขนาดหัวแม่มือหลายต้นข้างหน้ามันที่ขวางทางปืนอยู่ขาดกระจุยเราไม่ทันแล้วว่ามันจะเป็นยังไงบ้างพอขาดเสียงตูมพรวดเดียวมันก็เกือบจะถึงตัวแล้วต้องทิ้งปืนเพ่นเกาะต้นไม้อย่างที่บอกมันยังมาเงื้อคออ้าปากแงบๆอยู่ใต้ต้นไม้เกือบอึดใจก่อนที่หมาจะเข้ามาปะทะและก็หันไปซัดหมาสกลิ้งนั่นเลยว่ายังไงบ้าง ก็บอกให้ชวนนายลงมาท่านนายว่างจะได้เห็นกับตา เขาบอกขณะที่หยิบกระสุนลูกกรดนัดหนึ่งขึ้นมาวางเทียบกับจุดสามเจ็ดห้าแล้วก็เป่าลมออกจากปากในขนาดที่แตกต่างกันของมันทั้งสอง และถ้าเรายังลงมาไม่ได้นายจะทำยังไงต่อไปเกี่ยวกับไอ้หมูตัวนั้น เราไม่ไปบางลางอีกแล้วถ้าไม่ได้ปืนที่แรงกว่าอีแก่สตีเว่นกระบอกเนี้ยแต่ถ้าได้ปืนดีก็จะไปลองอีกที ในยุคนั้นเชิดยังไม่ได้มีไรเฟิลชนวนกลางไว้ในครอบครองเลยคงมีแต่ปืนยาวลูกกรดกับปืนลูกซองและจุดสามแปดซูเปอร์ ประจำในหน้าที่การงานของเขาเท่านั้นจะยืมใครในปัตตานีก็คงจะหายากเพราะไม่มีนักล่าคนไหนที่เรารู้จักอันเป็นเพื่อนๆกันมีไรเฟิลแม้แต่สักคนเดียวทุกคนล้วนใช้ลูกซองเป็นปืนคู่มือทั้งสิ้น เอาละตอนนี้ปืนแรงๆก็มาแล้วแรงฝ่าในชั้นหมูไปหลายเท่านักว่าแต่เราจะไปกันเมื่อไหร่ ผมถามพยักหน้าไปทางกระสุนที่เขานั่งพิจารณาดูอยู่อย่างพอใจ เชิดนิ่งไปครู่เหมือนจะคำนวณอะไรแล้วก็ว่าพรุ่งนี้เราต้องลงตรวจเรือในเลกว่าจะเสร็จก็เย็นมากมะรืนนี้เป็นไงนายพักเสียวันหนึ่งก่อนหรือจะลงตรวจเรือก็เราก็ได้เรือของเมิร์กไลน์เข้ารับยางสจวตเต็ดมันบ้าๆทั้งนั้นชอบนอนแก้ผ้าอาบแดดบนดาดฟ้าแกล้งเดินเข้าไปใกล้ๆนอกจากแม่จะไม่ปิดแล้วยังลุกขึ้นมาทักทายขอบุหรี่สูบซะอีก ผมหัวเราะ ถึงแม้ผมจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ศุลกากรแต่ความสนิทสนมคุ้นเคยกับพวกด่านทุกคนพวกนั้นมักจะชวนลงไปในเรือเดินสมุทรที่มาจอดรับสินค้าในน่านน้ำปัตตานีเสมอโดยมั่วๆไปกับเพื่อนศุลการักษ์และนายตรวจทั้งหลายสวมรอยเป็นนายตรวจขึ้นไปกินอาหารอยู่บนเรือต่างประเทศอยู่บ่อยๆพวกนั้นก็ชอบชวนผมลงไปเสียด้วยเพราะอย่างน้อยผมก็เป็นล่ามให้ได้ถึงในด่านท่านรู้ท่านก็ไม่ว่าอะไรเพราะคุ้นเคยกันอยู่ทุกคน ยังไม่รู้ว่าจะไปด้วยหรือเปล่าไว้พรุ่งนี้ค่อยบอกว่าแต่พี่ชายเราไปไหนตั้งแต่แท็กซี่มาจอดส่งหน้าด่านเรายังไม่เห็นเขาเลย ไปตรวจโกดังที่ตลาดเดี๋ยวก็คงจะมานายจะนอนไหนที่โกดังกับเรานี่หรือว่าจะไปนอนกับพี่ นอนไหนก็เหมือนกันแหละว่าใกล้ๆกันแค่นี้เองตอนนี้ร้อนเต็มทีฝุ่นก็เต็มตัวอาบน้ำกันไหนก่อนดีกว่า แล้วผมกับเชิดผ้าเขามาคนละผืนก็โดดโตมลงไปยังแม่น้ำตานีบริเวณใกล้ปากอ่าวอันเป็นท่าเรือของโกดังด่านนั้นซึ่งเป็นเรื่องเสี่ยงพอสมควรกับงูพิรังหรืองูทะเลที่ชาวประมงมักจะได้ติดอวนมาแล้วจับหางมันแกว่งหัวให้กระทบกับกราบเรือจนมันสลบหรืองงไปจากนั้นก็โยนลงไปในบริเวณแม่น้ำนั่นเองอย่างมักง่าย ซึ่งบางทีมันก็ยังไม่ตายว่ายเวียนอยู่แถวนั้นซึ่งถ้าไปถูกตัวมันและกัดเข้าก็เรื่องใหญ่ทีเดียวเพราะเป็นงูมีพิษชนิดที่ทำให้ง่วงนอนและถ้านอนหลับก็เสร็จไปเลย ยุคนั้นงูพิรังที่ริมแม่น้ำปัตตานีบริเวณใกล้อ่าวชุมที่สุดแต่เราก็รอดมาได้อย่างไรไม่ทราบทั้งทั้งที่บางขณะก็เห็นมันว่ายน้ำโฉดเฉี่ยวเข้ามาใกล้จนต้องเพ่นขึ้นท่าแทบไม่ทัน